AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ผมว่าหัวข้อในวันนี้เนี่ยปัญญาประดิษฐ์กับการประมงไทย กลยุทธ์สู่การใช้ประโยชน์และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ก็เป็นหัวข้อที่ ที่กว้างนะครับ แต่ผมขออนุญาตนะครับลงรายละเอียดเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นหลัก นะครับ โดยเฉพาะเรื่องกุ้งนะฮะ ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับ ผมเปรมศักดิ์ วรรณสุนทรนะครับ ชื่อเล่นชื่อต่อยนะครับ ปกติก็ เรียกกัน ชื่อเล่นมากกว่า นะครับ แล้วก็ จบจากที่นี่ฮะคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งคณะประมงเองจริงมีหลายสาขา นะครับ มีเพาะเลี้ยงมี fish bio หรือว่าชีว วิทยาประมง มีภาคการจัดการเมื่อกี้อาจารย์ท่านหนึ่งก็มาจากภาคการจัดการนะครับ มี marine science นะครับ วิทยาศาสตร์ทางทะเล แล้วก็พิษภัณฑ์ประมง ผมมาจากพิษภัณฑ์ประมง ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการแปรรูปนะจริงๆก็เรื่องเรื่องลงน้ำไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ <laughs> นะตอนอยู่ป.ตรีแต่ก็มีโอกาสได้เรียนรู้จากอาจารย์อย่างอาจารย์วราที่เป็นเพื่อนกัน อีกหลายๆท่านที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยก็มาเรียนรู้เรื่องการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ แล้วก็ก็มีโอกาสได้ไปเรียนปริญญาโทไปลงลึกมากขึ้นไปลงละลงน้ำมากขึ้น เริ่มมี เขาเรียกมีครีบ มีแผนหางมีอะไรนะครับ ลงในน้ำ นะก็เป็นเรื่องที่ที่ที่สนุกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ สมัยก่อนเราเป็นเด็กเราก็ชอบนะไปซื้อปลากัดมาเลี้ยงนะไปตกปลาบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราชอบอยู่แล้วในสมัยเด็กๆนะครับ มาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะวันนี้เราพูดถึงเรื่อง เอ ไอ นะครับวันนี้เราไปที่ไหนเราก็จะเจอคำว่า เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ ตลอดเวลา แล้วเราก็อยู่กับมันโดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัว เราไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับไปร้านสะดวกซื้อไปที่ไหนต่อที่ไหนก็ตามเนี่ย นะครับ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราได้ใช้ เอ ไอ ในที่นั้นๆ หรือเราอาจจะเป็นหนึ่งใน Data หรือข้อมูลที่ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาเป็น ปัญญาประดิษฐ์ที่จะเอามาใช้ใน ทางธุรกิจนะมาประกอบอาชีพมาหาความ ความได้เปรียบเรื่องของการแข่งขันอะไรก็ตามนะวันนี้เราก็อยู่ในโลกใบนี้ นะครับแต่ว่าเรื่องของ เอ ไอ นะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง ต้องบอกว่า โดยแท้จริงแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสองเรื่องเป็นหลักนะครับ หนึ่ง ก็คือคนนี่แหละ นะครับเป็นผู้สร้างถูกไหมฮะ นะโดยที่ คนเป็นนำข้อมูล นะข้อมูลก็หมายความว่า เราที่ทำอยู่หรือพฤติกรรมของเราหรือข้อมูลที่เกิดจากการกระทำของเราเนี่ย มารวบรวม นะ มาวิเคราะห์สังเคราะห์ นะครับ ให้เกิดเป็นปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาและให้เกิดการเรียนรู้จากข้อมูลที่เรามีอยู่ นั้นสองส่วนสำคัญ ที่จะกำหนดหรือทำให้เกิด เอ ไอ เกิดขึ้นก็คือ มนุษย์ นะสองก็คือมนุษย์ที่เป็นคน สร้างข้อมูลและรวบรวมข้อมูล ให้เกิดนะการใช้งานซึ่งทำให้ เราสะดวกสบายมากขึ้น นะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นเกิดความเร็ว นะในการที่จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในกระบวนการที่จะได้มา ที่เราบอกว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับ ใน process นั้นก็สำคัญมากนะก็มีคนพูดเยอะ นะครับว่าในกระบวนการที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยถ้าเรา ใส่เสื้อแล้วกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด มันก็จะสุดท้ายมันก็จะออกมาผิด นั้น เอ ไอ ที่เราคิดว่าเราจะมาใช้ประโยชน์นั่นก็กลายว่าอาจจะเป็นโทษหรือว่า ไม่สามารถที่จะมาสร้าง คุณค่าหรือผลประโยชน์หรือสิ่งที่เราคาดหวังได้เช่นกันหรืออาจจะทำร้ายเราก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของของ เอ ไอ แล้ว เอ ไอ จะมาช่วยเราในการสร้างความยั่งยืนให้กับ การเพาะเลี้ยงของของเราได้ยังไง นั่นก็เป็นคำถามนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ นะครับ นักศึกษาหรือนิสิตที่อยู่ในมหาลัยหรือแม้กระทั่งในมัธยมนะครับในระดับมัธยมเอง หรือประถมด้วยซ้ำก็คง ได้มีโอกาสใช้ แชทนะวันนี้เรามี Chat จี พี ที เรามี DeepSeek ซึ่งเพิ่งออกมาใหม่ของจีนซึ่งต้นทุนต่ำกว่า นะครับ มาแข่งกับ NVIDIA นะครับซึ่งอาจจะมีต้นทุนสูงกว่าเป็นที่ฮือฮามีการ disrupt นะแล้วก็ disrupt อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในในเรื่องของ ระบบ ที่เราเรียกว่า เอ ไอ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงวันนี้มันก็รวดเร็วมากนะทุกวันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วส่วนของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเองเนี่ยเราเราจะ สร้างความยั่งยืนได้ยังไง แน่นอนเทคโนโลยีมีส่วนสำคัญมาก นะครับ แล้วเทคโนโลยีตัวนี้มาช่วยอะไรเราเทคโนโลยีก็มาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน ถูกไหมครับวันนี้เราจะเห็นได้ว่า เอ่อเราเคยต้องบอกว่าย้อนไปในอดีตนะครับก่อนปี สองพันสิบสอง เนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตกุ้ง เกือบ เจ็ดแสน ตันนะครับ อาจจะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก นะ ซึ่งซึ่งเป็นผู้ผลิตนะครับนะ แต่วันนี้ประเทศไทยผลิตกุ้งขาวหรือกุ้งดำรวมกันก็ได้ อยู่ไม่เกิน สองแสนแปดหมื่น ตันหรือ สามแสน ตันต่อปี นะครับ กลับกลายเป็นว่าอีกหลายประเทศนะครับมีการผลิตกุ้งมากกว่าเมืองไทย เช่นในกลุ่มทวีปอเมริกาใต้เอกวาดอร์มีการผลิตกุ้งถึงหนึ่งล้านสาม สามแสนหรือ สี่แสน ตัน นะมากกว่าเราถึงหกเท่า กว่าๆนะ การเปลี่ยนแปลงพลวัตเรื่องของโรคระบาดเรื่องของ โปรเซสต่างๆเนี่ยนะครับ ความต้องการของผู้บริโภคเองมันก็เกิดการแข่งขัน นะการสร้าง นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเพื่อเอาชนะ นะครับในการที่จะสร้างความได้เปรียบ นะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่วันนี้ บอกให้เราเรื่องในอดีตก็บอกให้เรารู้ว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงเปลี่ยนแปลงยังไงซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเคสนะครับมาพูดให้อาจจะเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมามีส่วนสำคัญในการที่จะเราทำให้เราเนี่ยอยู่รอดได้ในอุตสาหกรรมนะครับ เรื่องของความเร็ว Speed and Quality แน่นอนเทคโนโลยีมาช่วยเราเรื่องนี้ นะครับทำให้เรา ผลิตของที่มีคุณภาพมากขึ้นได้เร็วรวดเร็วขึ้นนะครับสนองตอบต่อความต้องการของลูกค้านะได้รวดเร็วนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีมาช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ถูกไหมครับอาจจะใช้คนน้อยลงเมื่อก่อนทำฟาร์มกุ้งนะครับอาจจะต้องใช้แรงงานหนึ่งคนต่อหนึ่งบ่อขนาดสามไร่สี่ไร่ก็ตามแต่วันนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วหนึ่งคนอาจจะดูแลได้สิบบ่อเป็นร้อยไร่ก็ได้ถ้าเรามีเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตนะครับ ง่ายๆเรื่องการเลี้ยงไก่ นะครับเมื่อก่อนคนหนึ่งอาจจะรับผิดชอบ นะเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วอาจจะ ได้แค่ หนึ่งพัน ตัว ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับคนหนึ่งอาจจะได้ถึง สองแสน ตัว เพราะมันมีเทคโนโลยีนะครับมันมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์มาให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ นะต้นทุนที่ถูกลง นะเมื่อก่อนเราจะกินไก่เนี่ยโหต้องรอปีใหม่ต้องรอตรุษจีนแต่นี้เป็นไงเรากินได้ทุกวัน นะจนไม่อยากจะกินแล้ว นะครับ แล้ววันนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเทคโนโลยีที่ provide ให้เราทำงานเนี่ยมันจะต้อง เป็นเทคโนโลยีที่สะอาด นะครับ เราไปที่ไหนเราค้าขายกับใครก็ตามวันนี้ ทุกคนต้องพูดเรื่องโลกร้อนเรื่อง climate change สินค้าของคุณนะไป ทำร้ายโลกหรือเปล่านะคุณสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยคุณ นะ friendly กับ environment ไหมอันนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เรามาใช้เนี่ยมันก็จำเป็นแน่นอนว่ามันจะต้องเกี่ยวพันกับเรื่องเหล่านี้
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาแจ้งกันนะครับ สมัครสมาชิกนิตยสาร AQUABIZ นะครับ สอง ปีจากราคาเต็ม สองพันสองร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอยังท่านยังจะได้รับชุดตรวจสีย้อม อี เอช พี ใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับผม หนึ่ง ชุดตรวจได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับจำนวน หนึ่ง ชุดไปตรวจที่ฟาร์มนะครับสำหรับคัดกรอง อี เอช พี ในฟาร์มของท่านนะครับ รีบหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับผม
นะเรื่อง เอ ไอ มันมายังไงผมเกริ่นในตอนแรกแล้วว่าแน่นอนมันต้องมาจากตัวเรามาจากคนนะหลายๆคนนะมาจากข้อมูลมหาศาล ที่จะต้องมาประมวลแล้วก็ต้องถูกสังเคราะห์อย่างถูกต้องที่จะให้มันได้เรียนรู้ ได้ถูกต้องแล้วก็เป็น output ให้กับเราเหมือนเรา ใช้ ChatGPT เนี่ยเราถามบางเรื่องก็อาจจะถูกบางเรื่องก็อาจจะตอบไม่ถูกเพราะเขาก็มีข้อมูลเพียงพอในบางเรื่องบางเรื่องก็อาจจะไม่มีข้อมูลเพียงพอ หลายครั้งเราก็จะเห็นว่าเวลาเราคีย์คำถามเข้าไปเพื่อจะถาม ผลก็อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกต้องอันนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนแต่ผมก็เชื่อว่า นะโซฟานะพวกนี้มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆมันก็มีการเรียนรู้สิ่งที่ผิดนะก็เมื่อมีข้อมูลมากขึ้นมันก็จะสามารถที่จะ process แล้วให้มันถูกต้องได้ง่ายขึ้น นะ ผมก็ยกตัวอย่างว่าในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีแล้วก็มี เอ ไอ นะมี ไอ โอ ที เข้ามามันก็จะทำให้เราทำงานหลายอย่างซึ่งเมื่อก่อนเราต้องไปลงมือเองอันนี้เป็นตัวอย่างที่เราอาจจะหานะครับในเว็บไซต์นะหรือเว็บเพจต่างๆนะอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างว่า หลายบริษัทก็ทำเครื่องไม้เครื่องมือหรือเมื่อกี้ของ Algebra เองก็ทำเรื่องนับเรื่องของลูกสัตว์น้ำนะฮะหลายอีกหลายบริษัทก็ทำเช่นเดียวกันนะครับก็มีเยอะแยะนะครับทั้งใน เมืองไทยเองหรือในต่างประเทศก็มีการพัฒนา นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในเวียดนามนะครับ ผมไม่มีโฆษณานะไม่ได้รับโฆษณามานะผมแค่ให้ให้หลายท่านได้ดูเป็นตัวอย่างว่านอกจากวิทยากรหลายท่านที่พูดในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับใน อีกหลายประเทศก็มีการพัฒนาสิ่งเหล่านี้สำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเช่นเดียวกัน นะครับ โอเคฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาให้เป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่มีการพัฒนาเรื่องเรื่องแพลตฟอร์มโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้แล้วก็สร้างให้มัน learning ขึ้นมาในการที่จะมาตรวจวัดไซส์นะครับของกุ้ง นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะไม่มีค่าโฆษณาแม้ผมอาจจะผ่านไปเร็วหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของสวทชนะก็มีการทำเรื่องของ การวัดไซส์เรื่องของการเช็คยอการปรับอาหารอะไรก็ตามนะครับเป็น feed on demand อะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็มีคนทำเยอะนะครับ ซี พี เองก็ทำนะครับ ก็ทำร่วมกับบริษัทในญี่ปุ่นส่วนหนึ่งก็มาพัฒนาเรื่องของ feed on demand มา มาพัฒนาในเรื่องของการ ประเมินน้ำหนักกุ้งอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะครับ ก็เกิดจากการเก็บข้อมูลนะให้ Machine มัน learn นะครับว่าอาหารเหลือเท่าไหร่นะครับ จะมีกุ้ง ความต้องการเท่าไหร่ในอาหารต่อวันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะเพื่อให้ได้ เอฟ ซี อาร์ ที่ดีขึ้นลด Error จากการประเมินของคนนะซึ่งอาจจะดูแล้วแตกต่างกันไปนะแล้วก็อาจจะไม่มีความจำเป็นจะต้องคนให้คนเข้าไปเช็คยอเพื่อลดการปนเปื้อนของโรค อันนั้นก็เป็นเรื่องของของ biosecurity ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับว่า เทคโนโลยีนะครับ มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เกิดการพัฒนาเกิดขึ้น นะครับว่า ปัจจุบันเองเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าประเทศที่บริโภคกุ้งมากที่สุด นะครับคือ ทราบไหมครับประเทศอะไรที่บริโภคกุ้งมากที่สุดณวันนี้ นะครับ จีน ถูกไหมครับจีนเป็นเป็นผู้นำเข้ากุ้งมากที่สุดในโลกมากกว่าอเมริกานะครับอเมริกาอาจจะนำเข้ากุ้งปีหนึ่งประมาณสักร่วมๆ หกถึงเจ็ดแสนตัน แต่ว่าจีนเองเนี่ยนำเข้ากุ้งเพื่อบริโภคเข้าไปในประเทศจีนเองเนี่ยนะครับถึงหนึ่งล้านตันต่อปี โดยหลักๆวันนี้ก็ นำเข้าจาก อเมริกาใต้ก็คือเอกวาดอร์เป็นหลักปีหนึ่งกว่า แปดแสนตันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย นะ จีนเองก็เป็นผู้เพาะเลี้ยงกุ้งรายใหญ่ณวันนี้ด้วยของโลก ในปัจจุบันเองเนี่ยจีนนะครับเป็นผู้บริโภคกุ้ง นะครับกว่าสองล้านสองแสนตันสองล้านสองแสนตันนะครับต่อปี นะเมื่อหารด้วยจำนวนประชากรหนึ่งล้านสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยล้านคนเนี่ย นะครับก็จริงๆไม่มากนะครับอาจจะคนละกิโลกว่าๆต่อปีเท่านั้นเอง นะครับแต่ในขณะเดียวกันผมอยากจะชี้ว่า นะถ้าเราดูสถิติการผลิตกุ้งย้อนหลังไปเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย การเลี้ยงกุ้งของจีนเนี่ยซึ่งเคยประสบปัญหาซึ่งโรคระบาดมากมายกับ มีการเลี้ยงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ผลผลิตไม่ได้เกิดจากการเพิ่มพื้นที่เหมือนกับเอกวาดอร์เอกวาดอร์เนี่ยมีพื้นที่เลี้ยงกุ้งกว่าหนึ่งล้านสองแสนไร่ นะแค่เขาได้หนึ่งตันต่อไร่ต่อปีเขาก็มีกุ้งเท่าไหร่แล้วครับ หนึ่งล้านสองแสนตันแล้วใช่ไหมเขามีล้านสองแสนไร่ แต่ในขณะเดียวกันจีนเองเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่การเลี้ยงกุ้งเยอะอย่างนี้เพราะว่าจีนเองเนี่ยปัจจุบันก็ในส่วนของของประเทศจีนเองก็มีการพัฒนาในเรื่องอุตสาหกรรมด้วยไม่ใช่เรื่องของการเพาะเลี้ยงอย่างเดียวรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงกุ้งก็ไม่ได้มีมาก แต่ว่าผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเกิดจากเทคโนโลยีซึ่งจีนเองได้พัฒนาไปมากกว่าเราเยอะ นะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าวันนี้เราไปเมืองจีน นะครับ เราไปดูฟาร์มเลี้ยงกุ้ง นะครับ โดยเฉพาะเราต้องบอกว่าเป็นทางเหนือซึ่งมีอุณหภูมิครึ่งปีไม่ถึงครึ่งปีดี นะครับ อาจจะบอกว่ามันอุ่นอย่างเช่น เราเคยไปเซี่ยงไฮ้ นะครับเราอาจจะเจอช่วงอุณหภูมิสักเกินยี่สิบหกองศาสักหกเดือน แต่อีกหกเดือนเราอาจจะอยู่ในอุณหภูมิที่อาจจะต่ำกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบหกหรือในกลางคืนก็ติดลบ นะแล้วขึ้นไปทางเหนืออีกนะครับ อุณหภูมิก็จะต่ำลงเรื่อยๆแต่วันนี้ผลผลิตกุ้งกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้เขาผลิตปีละประมาณหนึ่งล้านตันนำเข้ากว่าหนึ่งล้านตันเนี่ยเกิดจากการผลิตกุ้งในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น ถามว่า ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น เกิดจาก เทคโนโลยีเทคโนโลยีใช่ไหม คำตอบคือใช่ นะครับ นะครับก็คือเขาสามารถที่จะเอาชนะสภาพแวดล้อมนะ ได้ นะไม่ต้องพึ่งพาเทวดา นะเขาพึ่งพาตัวเองในการที่จะพัฒนาโดยการใช้เทคโนโลยีมาเพื่อสามารถที่จะผลิตกุ้ง นะให้ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดภายในประเทศได้อย่างน้อย นะครึ่งหนึ่งของ และดูเหมือนว่าจะผลิตได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนั่นก็เป็นเพราะว่า เกิดจากการเรียนรู้เกิดจากการใช้เทคโนโลยี นะเข้ามาช่วยในเรื่องของการผลิต นะครับ วันนี้การผลิต ที่ผมบอกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากระบบที่เป็นโรงเรือนปิดทั้งสิ้น ซึ่งวันนี้ถ้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย เราก็จะพบว่าเรายังเลี้ยงกุ้งเรายัง suffer กับอะไรครับ suffer กับเรื่องโรค ถูกไหมครับ เรายังมีประเด็นเรื่องของ conflict กับเรื่องของการใช้น้ำ นะครับการปลดปล่อยน้ำออกไปสู่แหล่งน้ำภายนอก นะก็ยังมีข้อจำกัด นะนั้นวันนี้จีนก็มีการพัฒนาในเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ biotechnology นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ โอ ที ที่เข้ามาใช้เรื่องของการลดคนในการที่จะ ใช้ในการผลิต นะครับรวมถึง เอ ไอ บางส่วนที่มาช่วยทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าอุตสาหกรรมบ้านเราควรจะต้องเรียนรู้ นะว่าประเทศจีนเองซึ่งเดิมที อาจจะผลิตอยู่ประมาณสัก สี่ห้า แสนตันต่อปี นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งสอง สองศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ถึงห้า แต่ใน สามสี่ ปีหลังเนี่ยผลผลิตกลับเพิ่มขึ้นเป็น แปดแสนตัน เก้าแสนตัน เป็นล้านตัน หนึ่งล้านสองแสนตัน นั่นก็เกิดจากเทคโนโลยี นะครับนั้นวันนี้ผมคิดว่าถ้าเราจะ survive ได้ นะครับแล้วสู้กับการแข่งขันได้ นะครับการทำให้ต้นทุนถูกลง ทำให้คุณภาพของสินค้าเราดีขึ้น ทำให้สิ่งแวดล้อมของเราน่าอยู่ขึ้น ด้วยวิธีการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แน่นอนว่า เราก็สามารถที่จะ สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันของเราได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาด ที่ เราผลิตแล้วขายในประเทศก็ตามหรือการส่งออก นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง อาจจะให้ท่านเห็นว่า มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงในการที่เอาเทคโนโลยีมาช่วยเราในเรื่องของการผลิตแล้วก็สามารถที่จะแข่งขัน นะครับได้ในตลาดโลกจริงๆขอบคุณมากครับ